พี่น้อง วันจันทร์ที่ 12 เดือนพฤษภาคมครับ เช้านี้ผมเขียวคอนเดิมมาทักทายพี่น้องอยู่ซอยเอราวัณ 21 ครับ เอราวัณ 21 คลอง 3 บ่แม่นคลอง 3 แม่ คลอง 2 สิทะลุไปคลอง 3 ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมมาตามนก เห็นว่ามีของดีแถวนี้ ผมเลยมา แต่ว่ามาก็เอาชาวบ้านมานำครับ เอ้า นั่น บินไปหาเสียงใหญ่เลยครับ บินออกจากต้นท่านนี่ ไปต้นหนึ่ง ไปหาเจ้ารุ่งสางครับพี่น้อง นั่น ผมใส่รุ่งสางไว้ สำหรับตรงรุ่งสางนี่ มันก็ต้องมาสางที่นอกบ้านนะครับ กำลังจะรุ่ง กำลังจะสางเลยครับ รุ่งสาง วันนี้ไปกับลูกชายหล่า ลุงโลด ลุงโลดจัดไปเลยให้ว่านี่ 6 แต้มนี่ 6 แต้ม ต่อ 6 โมงฮอด 8 โมงครับ ได้ 6 แต้ม ถือว่า โอ้ สอบผ่านครับลุงโลด ออดดีๆ ครับนกไม้ผม แต่ว่านี่ลูกพี่ใหญ่นี่รุ่งสางครับ กำลังฮ้องนะ พี่น้องลุ้นนำกันว่าสิหมานบ่ครับ สำหรับมื้อนี้ ลุ้นๆ กันไปนะครับเด้อ สวัสดีครับ เรียบร้อยพี่น้องครับ หนึ่งแต้มครับ สกอร์ และเดิมชัยครับ ขึ้นไป 15 นาทีพี่น้อง เรียบร้อย รุ่งสางจัดแล้ว แต้มสองของรุ่งสางครับเจ้า รุ่งสาง ส.คอนเดิม แต้มที่สองจัดให้แล้วครับพี่น้องครับ ผลสวยๆ ออกไปแล้ว กลับมาใหม่แล้ว มดกะกัดแอวเฮ้ย หัวใจหักหมด นึกว่าโดดใส่คอน ปึ๊บ บ่เหยียบ โอ้ย หูคักแล้ววะ แม่หมูจากคอนน่ะ บ่เหยียบเลย เอาสิเก่งปานใดวะ กูสิถาเบิ่งมึง บับ นั่นละ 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 บึ๊บ โอ้ ปานหูดีคอดเนี่ย เดขาแท้ยังถกกลับไหม สวยๆ แล้วบัดนี้เร็ว บึ๊บ ปึ๊บ เหยียบควันมาดิ เหยียบคือสิบ่ลั่น เรียบร้อย นี่เก่งปานใดวะพ่อกอง จบแล้วเต้ยเอ้ย จบแล้ว อ่างห้าคำ บอกว่าอ่างตลอดลูกศิษย์กู โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอบใจเด้อเต้ย ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้จบแล้วครับ คลิปนี้จบแล้ว หมายเอราวัณ 21 สามกุกคูอ่างคูทุกยก ลูกศิษย์ซี้เป้าให้เมื่อวานนี่ครับ เต้ยเลียวตันบอกว่า "พุ้นเด้ออาจารย์เอ้ย คูอ่าง อ่างตลอด อ่างทุกยก" ผมมาครับ แต่ตอนแรกก็บ่เห็นดอก จนว่าสายมาจักหน่อย เห็น โอ้ อ่างม่วน อ่างม่วนครับ แต่ว่าบ่ตลอดครับ อ่างทุกยกกันละ เดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตากันพี่น้อง เกือบบ่ได้ครับ โอ้ โหดแล้วมึงนี่ เข้ายากเข้าซ่าดุดันแฮงอีหลี นี่ ได้แล้วครับ ข้านสิได้ บ่เป็นนกเขาแล้ว ตอนนี้เป็นนกผมแล้ว โอ้ สุดยอด อ่างม่วนอีหลีนี่ เหลืออีกสองตัวแต่บ่อ่าง หมู่นั้นเป็นคู่กาเหว่าธรรมดา แล้วก็เป็นนกเฮียกขูด แล้วคู่เล็ก เป็นตาเลี้ยงอยู่ครับ นกดอนนี่ มาเบิ่ง มาตรวจสุขภาพ ฮะ
ขายหลายปานใด
ตัวนี้ธรรมดาคู่อ่างเขาก็สตาร์ทกัน 500-600 นั่นแหละครับ นี่ อ่างม่วนคักตัวนี้ โอ้ สุดยอด สุดยอด เกือบบ่ได้แล้ว ตอนแรกเหยียบบ่ลั่นไหม พะเนียด ขนาดเถียนกวาดพ่อกองไหม เถียนกวาดพ่อกองจากอำเภอน้ำพองทำงานไม่ผิดหวัง ตอนแรกผิดหวังอยู่ <laughs> เหยียบบ่ลั่นพี่น้องเอ้ย ผมสูนบักคักมัน มดแดงกัดสวงยังบ่เก่าไหม เสร็จแล้วอาจารย์เต้ย มงคลสยามครับมื้อนี้ เด่นอาจารย์ใหญ่ออกสำนักเลย อาจารย์ใหญ่มาจัดการให้แล้ว โอ้ย ยังงามคัก ขาหน่อยๆ เรียบร้อยครับพี่น้อง คู่อ่างครับ อ่างทุกยก อ่างทุกยก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แหว่งหนึ่ง เจ็ด แหว่งหนึ่ง เก้า 10 11 12 13 เซนครับ 13 เซน โอ้ อ่างอีหลีว่ะ อาจารย์เตย เอ้ย นกตัวบ่ใหญ่ครับ นกตัวบ่ใหญ่ เออ ดุคัก ไป อยู่นำพ่อลูก ของจริง ของดี เรียบร้อยแล้ว โอ้ เป็นวันดีครับ 12 พฤษภาวันจันทร์ ชดเชยวันวิสาขบูชา มื้อนี้เขียวคอนเดิมออกมาจัดการแล้วเรียบร้อย ขอบใจลูกศิษย์เอก เต้ยริวตันที่ชี้เบาะแสครับ ขอบคุณครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับเด้อ สวัสดีครับ โอ้ ลืมบอกซะละ มงคลสยามครับ ริวตัน ริวตันมาคู่อ่างครับมื้อนี้ ริวตันมาแฮง ถ้าบ่คักอีหลีผมสิบ่เอาออกต่อครับ สำหรับมงคลสยามนี่ ตัวใดหมายสิเอาไปเลี้ยงต้องเอามงคลมาต่อครับพี่น้อง